สวัสดีครับ ผมโคโตและหัวหน้าโตนะครับ หายไป2 วัน วันศุกร์ก็ ไปตรวจร่างกายประเมิน ร่างกายของตัวเอง นะเมื่อวานนี้ก็เดินทางจากกรุงเทพมา ที่บ้านทั้งวัน กลับมาก็เหนื่อยนอน ครับวันนี้วันอาทิตย์มาที่สวน มาทุ่งนา ดูแลต้นหญ้าต้นยุขึ้นปกอะไรไม่ค่อยขึ้นแต่ต้นหญ้าขึ้นดีเหลือเกิน <laughs> โอเคครับสวัสดีครับ ผมหัวหน้าโตนะครับ ผมเห็น ไอ้พวกเขมรเนี่ยผมมันเขี้ยวว่ะ นะพวกน้องๆก็ทายมา ชี้โน่นชี้นี้ ถ้าเป็นโคโตนะ ไม่ได้ชี้ จริงๆเลยสาบานไอ้พวกเขมรที่มันพูด ภาษาไทยได้อยู่แถวนั้นพวกทหารเนี่ยนะมันเกิดในเมืองไทย กูรู้แล้วมันเกิดตามชายแดนในเมืองไทยที่เราเคยรักษามันไว้ พ่อแม่อายุแล้วเรา40เนี่ย หรือว่านายตำรวจหรือว่านายทหารที่นั้นน่ะที่มันพูดภาษาไทยได้เนี่ย มึงเกิดแถวนั้น นะ ย้อนไป40 ปีก่อน40 กว่าปีก่อน ถามแม่แม่งเทอาบเจจังก้าเนี่ย ระวังให้ไอ้แกมึงแดกลูก sniper หัวหายอ่ะมึงยังไม่รู้ตัว นะ พวกมึงอะอย่าจองหองนัก ผมดูคลิปบางคลิปเนี่ย นะ ใครไม่รู้พูด ไอ้คนเนี้ย ผมก็ไม่ได้กล่าวหานะคุณพูดมาบอกว่าสิงคโปร์สนับสนุน ไอ้ กัมพูชา มึงรู้ไหมอดีตกรเนี่ยสิงคโปร์เนี่ยช่วยฝ่าย3ฝ่ายไม่ใช่ช่วยฮุนเซน นะ มึงอย่าลืมว่า เครื่องบินทุกลำของสิงคโปร์จอดในเมืองไทยนะเว้ย มึงเช่าที่ของเมืองไทย ไม่ว่า F16 F เฮียอะไรก็เลยอยู่ในเมืองไทยหมดนะ มึงพูดอย่างนี้ มันดูถูกสิงคโปร์เขาเปล่า นะ ดูถูกสิงคโปร์เขาเปล่า สิงคโปร์เขา เช่าที่ของไทยเนี่ย เครื่องบินจอดอยู่ในไทยหมดเลย เครื่องบินรบอ่ะ ถ้าคุณสนับสนุนสิงคโปร์แล้วเครื่องบินคุณจะขึ้นยังไง ได้ขึ้นไหมถามหน่อย อยู่ในสนามบินอ่ะโดนทหารไทยสอยร่วงหมดอ่ะ สิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้สิงคโปร์เขาเป็นกลางเขาไปเจรจาอะไรบางอย่าง คนไทยเราเนี่ยไปตีความคนที่ ไม่ชอบไอ้ฝ่ายหนึ่ง ผมบอกนะผมเป็นกลาง บอกพูดอะไรเนี่ยพูดเป็นกลาง นะครับ ประเทศไทยเนี่ยโดนเป็นมาอย่างนี้เนี่ยพวกมึงยังเหยียบย่ำประเทศไทยเลย หาว่าพวกมึงก็บอกว่าคนไทยรักชาติรัก แผ่นดิน ถุย คนที่รักชาติรักแผ่นดินไทยจริงๆเนี่ยพวกมึงต้องสงบปากหรือถ้าไม่ช่วยก็สงบปากไว้หน่อยได้ไหมอย่าไปเหยียบซ้ำ นะ รักชาติรักแผ่นดินรักโน่นรักนี่เนี่ย กูถามจริงอะ พวกมึงเคยยิงปืนสักนัดหนึ่งไหม กับฝ่ายตรงข้าม นะ กูถามจริงๆอะนะพวกมึงเคยปะทะกับเผ่าพันธุ์อะไรมั่งที่อยู่ในรอบไทยเนี่ย ไอ้พวกรักชาติทั้งหลายมึงตอบกูหน่อย ไอ้แม่งด็อกเตอร์ด็อกแต๋วด็อกเคียเลิกออกมาโอ้โหรู้ทุกอย่าง มึงรู้จริงเหรอ ลงไปกูไม่ไปชายแดนกูไม่ไปป่ะ มึงอยากจะรู้จริงอ่ะนรกอะมีจริงอ่ะเอาไหม ไอ้นักวิชาการนักวิชาเกินทั้งหลายมึงไปป่ะ ไปชายแดนกูไป ห้ามหนีนะ หนีปั๊บกูสั่งลูกน้องยิงทิ้งเลยพวกมึงกล้าไม่ใช่รักแผ่นดินไม่ใช่ นะแม่ทัพก็ทำงานอยู่ ว่าทัพหนึ่งทัพสองเนี่ยเขาทำงานอยู่ นะ ก็เห็นแม่ไอ้หน้าโง่ออกไอ้พักหน้าโง่ออกมาซื้อศูนย์กระแถนมันอะไรต่ออะไร เขาจะซื้อเขาจะขายเนี่ยเขาจะบอกกับมึงทำเหี้ยอะไรล่ะเรื่องกระสุนเนี่ย นะเขาจะบอกมึงทำไม ก็จะซื้อก็จะขายเขาไม่จำเป็นต้องบอกกับมึง แล้วพวกมึงเคยเป็นทหารแหละ ไอ้พรรคนั้นน่ะ นะบางคนเป็นทหารเคยรบกับกูไหมล่ะ เรื่องแบบนี้เขาจะเก็บความลับไว้ เขาไม่จำเป็นต้องบอกกับมึงว่ามีกระสุนเท่าไหร่ ไอ้เหี้ยมึงพูดในสภานะ มันก็กระจายออกไปทั่วโลก เหมือนกับแม่งปี31อ่ะ ทหารไทยยิงกันเองอ่ะไอ้เหี้ยมึงชายแดนทหารมึงยังไม่เคยเป็นเลย มึงไป อภิปรายอย่างนั้นอ่ะ กูแม่งคนที่ หยุดสงครามแล้วนะกูยังไม่พูดเลยไม่อะไรเกิดขึ้นกันในชายแดน ปากพวกมึงเนี่ยนะหาแม่งก็อมไปมั่งอ่ะ ถ้าว่างมากก็อมซื้อลูกอมมาอมไว้ เดี๋ยวซื้อซาลาเปาร้อนๆก็อมไว้ ขบซะมั่ง นะ เขาจะซื้อกระสุนแล้วไม่ซื้อกระสุนเนี่ย หน้าที่ของมึงเหรอ หน้าที่ของผบ.ทบ.เขาหน้าที่ของทอ.เขา หน้าที่ของทล.เขา ไม่ใช่หน้าที่ของมึง มึงบริหารบ้านเมืองก็บริหารบ้านเมืองไป ทำไมมันการซื้อกระสุนต้องซื้ออาวุธเนี่ยต้องแม่โฆษณา ให้ฝ่ายตรงข้ามรู้เหรอมึงบ้าหรือเปล่ามึงฉลาดจริงหรือเปล่า มึงมีการศึกษาจริงหรือเปล่า ทำไมทำอะไรให้ฝ่ายตรงข้ามรู้หมดเลยไง ความรู้แค่นั้นน่ะ มึงมีการศึกษาแต่ความรู้มึงไม่มีเหี้ยอะไรเลยแหละ พูดในสภาเนี่ย แล้วสนกปากก็พูดไปเรื่อย หาแสง น้ำก้อนเนี่ยภาคมึงก็บอกว่าทหารมีไว้ทำไมมีเพื่ออะไร รบที่ไหนก็ไม่ชนะไง แล้วทีนี้หาแสงแดกกับทหารเหรอ ไอ้ส้นตีน กูเห็นแล้วนะมันทุเรศ เรื่องแบบนี้เขาจะไม่พูดกันเว้ย จะมีอะไรเขาไม่พูดกัน นะ ไอ้ความโง่ของตัวเองอย่าให้เปิดเผยคนอื่นรู้ เสียดายจริงๆไอ้พวกมึงเนี่ยจบปริญญาตรีปริญญาโทแล้วโง่อย่างนี้นะ คิดให้ลึกดิเป็นผู้นำ คิดให้ลึกกันนั้น ควรพูดและไม่ควรพูด ถ้ามึงอยากจะพูดมากก็หลังไมค์ดิผบ.ทบ.ก็มี นะกลาโหมก็มีคุยกันเงียบๆได้ไหม ทำไมมึงอยากจะหาแสงมาในสภาบอกโอ้กูเนี่ยต้องเสนอ ไอ้เหี้ย กูเป็นนักรบกูอยู่สายลับกูทำงานลับมาเยอะไอ้ที่ไม่ควรพูดคำนี้ มึงรู้เลยว่าประเทศไทยเราเนี่ย ตอนที่พวกมึงยังไม่เกิดเนี่ย คลังแสงมันอยู่ตรงไง กูไม่เคยบอกกับใครเลย อาวุธในประเทศไทยเนี่ยอาวุธปืนอากาเนี่ยเราไม่ได้ซื้อแม้แต่กระบอกเดียวพวกมึงรู้เหรอ กูทำยังไงบริหารยังไงกูไม่แค่จบแค่ป.4 คนที่ส่งกูไปอยู่ตรงนั้นน่ะ ท่านยังไม่มีชีวิตอยู่ มึงแอบเข้าไปบ้านท่านแล้วก็ลองถามท่านจริงหรือเปล่าครับท่านครับ นั่นแหละนักรบตัวจริงเลย นะท่านรบมาตั้งแต่ยศร้อยตรีถึงแม่งจน ติดพลตรีพลโทท่านก็ ไม่ได้อยู่กับผมละ จนติดพลเอกจนเกษียณ พวกมึงรู้เหรอท่านไม่เคยพูดเลย โอ้โหอยากจะได้แสงกระสุนเราพอไหมเจ้าประธาน ไอ้เหี้ยโง่แล้วยังอยากจะขยันพูดอีก นะ ถ้ากลาโหมเขาไม่ชี้แจงออกมาเขาไม่พูด พวกมันก็จะก็งิ่งงุ้งงิ่งต่อ นะ ท่านผู้ช่วยเขาพูดมาเนี่ยเขาฉลาดยิ่งกว่ามึงที่คิดไว้เยอะไอ้ส้นตีนเอ้ย มึงไม่อายท่านมั่งเหรอ ท่านพูดแบบ กว้างๆ นี่ยังจะมาเสนอไปขายนู่นนู่นนี่จะมาสัมภาษณ์บอกไอ้เหี้ยไอ้ความโง่ของมึงเก็บไว้ เรื่องนี้ไม่มีใครพูดกันหรอก นะ ไม่มีใครพูดกัน มันไม่ใช่ซื้อเรือดำน้ำไม่ใช่ซื้อเครื่องบินเว้ย พวกนั้นก็โอเคมันเปิดเผยระดับโลกแต่เรื่องบางเรื่องมึงไม่ควรจะเปิดเผย อนาคตต่อไปมึงจะอภิปรายแม่ ในมงเนี่ยเขาทำอะไรกันวันๆเนี่ยมึงเอางั้นเหรอ เป็นผู้นำคนเนี่ยต้องฉลาด มึงโง่อย่างเงี้ยน่าจะโดดน้ำตายให้คนอื่นขึ้นมา แล้วที่หน้าคนอื่นไม่ฉลาด ไม่ดีโง่แล้วมึงโง่ยิ่งกว่าที่กูคิดไว้เยอะ นะ บางเรื่องเนี่ย มันไม่ควร มึงจะค้านไม่ค้านมึงก็ไม่ควร เรื่องแบบนี้เนี่ย ระดับนั้นน่ะระดับผบ.ทบ.ระดับพทอ.ระดับผบ.ทร.เนี่ย ท่านบริหารท่านฉลาดกับมึงเยอะ นะ มึงอยากจะรู้ว่าแอบคุยกับท่าน มึงเป็นสสมึงมีเกียรติอยู่แล้วจะไปพูดนะปังในสภาเนี่ยไอ้เหี้ย มันไม่ใช่ กูเห็นแล้วมันทุเรศ มันได้เกี่ยวอะไรกูเลยแต่กูดูแล้วมันทุเรศ นะ มึงไม่อายเขาเลยเนี่ยท่านตอบเข้ามาเขาตอบแบบ อ้อมๆนะ เรื่องอะไรอ่ะ กูก็ไม่เข้าใจพวกมึงเนี่ย ไม่รู้จะหาอะไรเรื่องมาพูดกับมาพูดกัน นะชายแดนก็วุ่นวายพออยู่แล้วต้องมาวุ่นวายกับไอ้พวก เหี้ยๆอย่างเงี้ย โอเค ทุกวันนี้ ครูก็สบายใจขึ้นเรื่อง บางเรื่องเนี่ยต้องเข้าเกมยาเสพติดอะไรต่างๆเนี่ย นะก่อนจะ เยาวชนเราจะไปไกลกันนั้น พวกมึงอ้างว่ากัญชาเสรีอะไรต่ออะไรเนี่ย มึงไม่ต้องไปอเมริกาแค่ออสเตรเลียมึงไปที่ ไม่ใช่มาสูบกับข้างถนนไม่ใช่เสพกับข้างถนน มันมีที่เสพของมันมึงห้ามออกไม่แต่ก้าวเดียว โดนจับ อยากจะเสพไปเขามีที่ให้ ไม่ใช่เสรีแม่งเกลื่อนถนน กูเนี่ยตั้งแต่อายุ15 6 เดือนเนี่ยเกลียดของคุณกูเกลียด บางทีแม้แต่เพื่อนรุ่นเดียวกันเนี่ย ไปเสพประมาณข้าไม่หยุดต่อยแม่งเลยจะบอกให้ เพราะมันไม่ใช่ ถ้าการจะเป็นยาเนี่ย มีหมอมีแพทย์อะไรต่างๆท่านวิจัยของท่าน นะ กัญชาที่ยาไม่ใช่ที่ดีที่สุด นะมอร์ฟีนนี่ยาที่ดีที่สุดในโลก เพราะมันผิดกฎหมาย นะพวกมึงเคยปราบอย่างกูไหมล่ะ เคยโดนยิงกับกูไหมล่ะปราบเรื่องนี้ บางเรื่องเนี่ย มันใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่เหี้ยบ้านเมือง ไม่มีจะแดกกันอยู่แล้ว นะ มึงถามจริงๆอ่ะประเทศนี่ใครอยากมาลงทุนวะเนี่ย นิดๆหน่อยๆหยุดทำงานนิดๆหน่อยๆไอ้หนนนิดๆหน่อยๆมาประท้วงนิดๆหน่อยๆแล้วพวกมึงรักชาติก็เลยเกินน่ะ นะพวกมึงก็เป็นด็อกเตอร์ด็อกอะไรกันเนี่ยนะทำไมเขาเลือกตั้งทำไมพวกมึงไม่ลงไป ลงแล้วสู้เขาไม่ได้มึงก็หยุดแค่นั้นที่ นะต้องสู้ต่อไปมีอะไรดีที่เขาไม่รู้มันก็ไปเสนอก็เขา ดู นะชาวบ้านไม่มีจะกินกันอยู่แล้ว มึงรู้ไหมชาวบ้านลำบากก็เพราะพวกมึงโยโย่นี่แหละ เขาไม่อยากมาลงทุน ทำไมบริษัทหุ้นทำหุ้นอะไรต่างๆเนี่ยที่ก็ย้ายไปอยู่ประเทศอื่น ในเวียดนามเนี่ยเหี้ยมันไม่ใช่สะดวกหรอกกูจะบอกให้แล้วมึงเคยไปเวียดนามเหรอ นะพายุเข้าแม่งทุกปี อ้างว่าแรงงานไอ้วิศวกรก็ไปจากไทยมันจะถูกได้ยังไงวะ นี่แหละ คิดดูเด เพราะการกระทำของพวกคุณนี่แหละ ผมนะเคยอยู่กับผู้ใหญ่เยอะ นะผมเคยอยู่กับผู้ใหญ่เยอะ นะอยู่ป๋าเปรมอยู่กับอาทิตย์กำลังเอก ผมเริ่มต้นอยู่กับเกียงศักดิ์แจ่มนาน การยึดอำนาจแต่ละครั้งเนี่ย มาประเทศต้อง ปรับปรุงอีก10 ปี ผมจะบอกให้แล้วพวกมันเรียกร้องให้ยึดอำนาจนะ คิดเหี้ยๆอย่างนี้เนี่ย นะ พวกมึงเนี่ยมีเงินมีทองแล้วชาวบ้านไม่มีจะกินกันอยู่เนี้ย แล้วจะทำยังไง กูถามเนี่ยพวกมึงแหกปากเนี่ยพวกเอาเงินทองที่ไหนมา รถหรู กินดีเยอะนอนดี งานการก็ไม่ถามพวกมึงยังมีตังค์เนี่ย นะ ฝากเธออาจารย์เบียร์ขอบคุณครับอาจารย์เบียร์ออกมาพูดอย่างเงี้ย ถูกต้องนะ ขณะอาจารย์เบียร์ยัง แกความจริงเนี่ย สอนธรรมะแบบ แล้วก็ฟังด้วยแล้วอันนี้แกมาสอนพวกที่โง่ๆจริงอาจารย์ มึงพูดถูกแล้ว นะ นั่นแหละ ที่ประชาชนลำบากก็เพราะพวกมึงนี่แหละ ก็จะมีปัญหาอย่างเงี้ยเรื่องชายแดนอะไรนะผมกูบอกกี่ครั้งแล้วไอ้คุณเซนมันคบไม่ได้ มันคบไม่ได้ พวกมึงไม่ได้เจอกับมันหรอกเนี่ยอยู่กับตามม็อกนะมันคุยกันเลย ประเทศสงบปั๊บเนี่ยมันจะไม่ฟ้อง ตามม็อกเรื่องล้างข้าวเผาผ่านตัวมันน่ะร้ายกับตามม็อกเอกกูจะบอกให้สมัยนั้นน่ะ ล้างเผ่าพันธุ์เนี่ย ไอ้ฮุนเซนเนี่ย ฟอกตัวเองให้สะอาดแล้วก็ ยัดข้อหาคนอื่น ถ้าฝรั่งเศสเปิดเผยเรื่องขึ้นนี้มาเนี่ยไอ้ฮุนเซนเนี่ยตัวที่ อัยกร ล้างเผ่าพันธุ์เนี่ยจะบอกให้ ไอ้เฮียเนี่ยก็ล่อน นะฝากไอ้ทหารเขมรที่อยู่ตามชายแดนมึงไม่มีจะแดกกันอยู่แล้วมึงจะมาเห้ามากนัก ไอ้คนที่พูดภาษาไทยได้มึงเกิดเมืองไทยแน่นอน มึงเคยคิดน่าจะรู้จักกูเนี่ยโลกโตเนี่ย นะ มึงหารู้ว่าวันๆเนี่ย sniper จ่อหัวมึงอยู่ นะ ถ้ามีปัญหา ขอไว้น้องๆที่เป็นนักบินทั้งหลาย มึงต้องไปทิ้งทหารมันหรอกไปทิ้งแม่งไงบ้านไอ้ฮุนเซนกับ ไอ้นายกอะไรไม่ได้จบไปไอ้เหี้ยแล้วก็ประเทศมันเนี่ย นะชาวบ้านชาวช่องไม่มีจะแดกกันอ่ะทุกวันเนี่ยมันลำบากขนาดไหน นะน้องๆนักบินฟังครูไว้เลย ไม่ต้องไปทิ้งทหารมันหรอกไปทิ้งแม่งไงฮุนเซนเนี่ยนะให้มันจบแค่นั้นแหละ นะ มึงคิดดูเดใครเอากับมึงมั้งไงฮุนเซน มึงไม่ต้องตอแหลมากไอ้เหี้ย อนาคตต่อไปเนี่ย เราประเทศมึงจะแดกอะไร นะ มีแม่ค้าแม่ขายบางคนเนี่ยพูดภาษาไทยได้ชัดแจ๋วเลย หนังสือที่นั่นมึงไปเรียนที่ไหนบ้านพ่อมึงเลยแล้วภาษามึงไปเรียนที่ไหนบ้านพ่อมึงเลย นะ ไอ้พวก นะกินบนขี้บนหลังคาเนี่ย นะมึงอย่าให้กูเจอนะไอ้พวกเนี้ยเนี่ย รวยแล้วมึงรวยแล้วคิดว่ามึงจะไม่จนล่ะ ไอ้พวกเนี้ยเนี่ย นะไอ้พวกที่รู้ดีเรื่องนี้เนี่ย กูยังไม่เคยพูดว่า ทุกอย่าง นะไม่ว่าเขตชายแดนทางเวียดนาม ผ่านสปป.ลาวมาถึงอุบล ลากมาถึงเกาะกงเนี่ยกูนอนมาหมดแล้ว6 ปีเนี่ยกูไปทั่วมาแล้ว นะ พวกพูดภาษาไทยได้เนี่ยมึงรู้จักกูดีแหละกูว่านะ รู้ไหมแล้วก็ ครูก็ไปอยากแค่เตือน หรืออยากจะ ฝากถึง ระดับผู้การหรือระดับ กองทัพเนี่ย เอาน้องๆมาถ้าเวลาสับเปลี่ยน มาฝึกทบทวนหน่อย ให้มันรู้จักเสียงปืนให้มันรู้จัก เสียงระเบิด ทบทวนหน่อยของงบประมาณทางรัฐบาล เราต้องฝึกเราต้องฝนเราต้องทบทวน นะ ครูเนี่ยต้องหาครูที่เคยออกรบมาอะไรต่างๆเนี่ย ผมกล้าได้เลยว่า พวกผมยังมีสมองอยู่ พวกผมยังมีสมองอยู่ เพราะอย่างผมเนี่ย ปะทะเกิน500กว่าครั้งอะ ทำยังไงล่ะครู นะ ถ้าพวกคุณไม่รังเกียจ นะขอเชิญได้ นะผมยินดีสละ ร่างกายไม่ให้แต่สมองก็ยังมีอยู่ การรบ มันใช้ยุทธวิธี ทำยังไง การฝึกปัจจุบันเนี่ย ยัง วิ่งบอกโน่นบอกเนี่ยแบกของโน่นนี่ อันนั้นไม่ใช่วิธีการรบ นะการฝึกหนักนะไม่ใช่วิธีการรบ วิธีการรบเราต้องใช้สมอง นะครับฝากไปในคลิปนี้ด้วย ก็ ท้ายนี้ใครสนใจเรื่องนี้เนี่ย ถ้าพวกท่านคิดว่าผมยังมี ประโยชน์ต่อบ้านเมืองอยู่หรือ ทางกองทัพอยู่ ติดต่อไม่ได้ 0861925938 ท้ายนี้ครูมีอะไรได้ แก้วกาแฟที่ระลึก ขอให้พวกท่าน คนละเล็กคนละหน่อยครูขอเมตตา จากพวกท่านนะ แอดไลน์มาทางเบอร์ที่ครูบอก 0861925938 นะครับ ประเทศเราบอบช้ำมากแล้ว นะขอร้องช่วยความสามัคคีกันหน่อย อย่าไปเหยียบซ้ำ นะเหยียบคนอื่นจมแล้วตัวเองเหมือนกับครูเคยบอก มีอยู่คำหนึ่งคำของผมเอง เหยียบหัวคนอื่นให้จมดินแล้วชี้หน้าเขาว่า มึงอย่านะอย่าโผล่หัวขึ้นมานะกูจะเป็นใหญ่เนี่ยอย่าทำอย่างนั้น นี่แหละครูโตแหละครับ โอเคครับ สวัสดีครับ